พิมพ์รายการเพื่อเก็บเงินจากลูกค้า ตรงจุดนี้นะครับ เวลาที่เรา เลือกรายการแล้วก็ พิมพ์รายการไปที่ห้องครัวเรียบร้อยแล้วนะครับ กรณีนี้ก็คือ ลูกค้าต้องการที่จะชำระเงินหรือว่าเช็คบิลนะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์รายการ หรือว่าสรุปรายการ ยอดเงินไปให้ลูกค้าดูนะครับ ว่า ทั้งหมดนี้มีรายการอะไรบ้าง แล้วก็ยอดเงินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะมากดปุ่มพิมพ์ตรงนี้นะครับ ก็คือกดปุ่มพิมพ์ตรงนี้ก็จะพิมพ์รายการตรงนี้ไปให้ลูกค้าดูแล้วก็เก็บเงินจากลูกค้ามานะครับ ก็กดปุ่มพิมพ์นะครับ ก็จะได้รายการ นะครับตามนี้นะครับไปชี้แจงกับลูกค้าว่ายอดเงินที่จะต้องชำระเงินอยู่ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราได้รับเงินจากลูกค้ามานะครับ แล้วก็ค่อย มาทำรายการชำระเงิน นะครับ ชำระเงิน เสร็จแล้วเราก็ นำใบเสร็จแล้วก็เงินทอนไปคืนกับลูกค้านะครับ นี่ก็คือรายการพิมพ์เพื่อเก็บเงินจากลูกค้านะครับ